Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ สิบสี่ สอนสร้างโฆษณา Facebook แบบมีการมีส่วนร่วมกับโพสต์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการสร้างโฆษณา Facebook นะครับ ก็จะไปดูวิธีการสร้างยังไงนั้น ไปดูคลิปเก่าๆได้จากขวามือบนได้เลยนะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะฮะ กดเข้ามาจะมี How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series Line Official Account Series นะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ นี่ขึ้นมาเลยก็คือโปรแกรม Facebook Ad นะครับ Manager นะครับ ผมจะทำการ Copy Playlist นะครับ ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของ Description นี้นะครับ ก็เข้าไปย้อนดูได้นะจ๊ะ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆก็เปิดเพจนะครับที่ต้องการจะยิงแอดนั่นเอง จากนั้นนะครับ สังเกตขวามือล่างสุดนะครับ จะมีปุ่มเขียวเล็กๆนะครับ เป็นรูปตัวบวกนะฮะ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กดนะครับ เลือกเมนูแรกเลยนะครับ ที่อยู่ตรงสร้างใหม่นะครับ ชื่อว่าการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ เป็นรูปจรวดนะ กดเข้าไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราต้องเลือกโพสต์ที่เราต้องการจะโฆษณานั่นเองนะครับ หรือจะสร้างโพสต์ใหม่ก็ได้นะครับ เมื่อเราเลือกโพสต์แล้วนะครับ เราก็กดขวามือล่างสุดนะครับ จะมีลูกศรนะครับ ไปทางขวานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ให้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนหรือจะแก้กลุ่มเป้าหมายก็ได้นะครับ หรือจะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างไว้ก็ได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปทางขวานะครับ ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของการตั้งงบประมาณและกำหนดเวลานั่นเอง ถ้าเพื่อนๆที่เคยยิงแอดมาอยู่แล้วก็จะปรับได้นะครับ อย่างสบายๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องการกำหนดเวลาก็สามารถกำหนดได้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่สำคัญคือการนำส่งด้านล่างนี้นะครับ เราสามารถปรับค่าได้เยอะเลยนะครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างละเอียดเลยนะจ๊ะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็กดขวามือล่างสุดได้เลย จะมีรูปติ๊กถูกนะครับ ก็จะทำการยิงแอดแบบการมีส่วนร่วมนะครับ การโพสต์ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ